มีหลายคนนะเธอแบบลังเลระหว่างแบบจะฟิลเลอร์ขมับดีนะคะ หรือว่าจะไปแบบเสริมซิลิโคนตรงขมับดีนะคะ เออ ปัญหาเกือบทุกคนเจอคือเวลาแก่นะเธอ เวลาแก่น่ะเออขมับมันจะตบลงไปนะคะ เออ และอีบางคนก็แบบว่าโอ๊ยหนูจะไปแบบ ฟิลเลอร์ขมับ หรือว่าหนูจะไปเสริมซิลิโคนดีนะคะ สุดท้ายชีก็ ตกลงในใจชีว่าชีจะไปเสริมซิลิโคนขมับเพราะอะไร ชีไม่อยากมาเติมฟิลเลอร์ทุกปีนะคะ ชีแบบโอ๊ยจบจบทีเดียวนะคะ ไม่อยากจะมาเติมบ่อยๆนะคะ ต้องมาเติมทุกปีเสียเงินทุกปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ชอบ สุดท้ายชีก็ตัดสินใจไปเสริมซิลิโคนขมับนะคะ เออโดยการเปิดแถวตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ยัดซิลิโคนเข้าไปนะคะ ชีบอกว่าทำแรกๆนะคะ มันก็ดูเต็มนะ ดูเต็มดีเพราะว่ามันบวมนะคะ ทีนี้หลังจาก ยุบบวมเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ เห็นขอบค่ะเข้าใจไหมคะ เห็นขอบ และไอซิลิโคนที่มันใส่ไปอะค่ะ มันดูนูนๆแปลกๆ ไม่เข้ากับหน้านะคะ เออ ทีนี้เท่านั้นไม่พอค่ะ อีที่รอยผ่าอีรอยแผลที่ผ่านะคะผมไม่ขึ้นค่ะนะ แล้วก็มันลงรู้อีกทีหนึ่งว่าที่แผลที่ผ่าไปมันจะเป็นคีลอยด์หรือเปล่านะคะเอ่อสรุปนะชีไปเสริมซิลิโคนตรงขมับมานะคะ ได้ได้ได้ขอบมาที่มันที่มันดูไม่กลืนกับผิวนะคะ ได้ขอบขอบมา ได้แผลนูนๆ ได้ผมที่มันไม่ขึ้นตรงนี้นะคะ ทีนี้ หมอจะบอกว่าทำไมไม่ควรเสริมซิลิโคนตรงขมับนะคะ อันดับแรกกระดูกเรามันทรุดทุกปี แม้ว่าแรกๆเธอจะทำมาแล้วมันเนียนกริบสวยงาม แต่เวลาผ่านไปเธอกระดูกตัวนี้มันทรุดทุกปี ไขมันทรุดทุกปี หนังย้วยหนังย้อยขึ้นทุกปี เพราะฉะนั้นเนี่ย แม้ว่าปีแรกๆมันจะสวย แต่ต่อไปมันก็จะ พังแน่นอนเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทีนี้ เวลาจะแก้เคสนี้ชีก็อยากแก้นะคะ แก้ก็ไม่ได้แก้ง่ายๆนะคะ เพราะว่ามันต้องหาหมอไปผ่าใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อจะเอาออกนะคะ การแก้มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นหมอแนะนำนะคะ หมอแนะนำเป็นฉีดฟิลเลอร์ขมับมากกว่านะคะ ก็ข้างละหนึ่งซีซีนะคะ ถ้ามันเยอะก็ หนึ่งจุดห้า ซีซี อย่าเพิ่งฉีดทีเดียวเยอะๆนะคะ บางคนอัดข้างละสองมันก็จะปวดหัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะเริ่มต้นข้างละหนึ่งซีซี เติมขมับได้อะไรบ้างนะคะ ขมับเต็มขึ้น ร่องกระดูกที่ปูดโปนตรงนี้มันเต็มขึ้นทำให้หน้าดูแก่น้อยลง บางคนคิ้วยกขึ้นด้วยนะคะ เออ แล้วบางคนแล้วหลายๆส่วนมากอะโหนกแก้มมันดูเล็กลงด้วย แล้วหน้าตรงนี้ค่ะ มันยกขึ้นด้วย และบางคนโชคดีนะคะ ร่องแก้มตัวนี้มันดึงขึ้นด้วยทำให้หน้าเป๊ะขึ้นด้วยนะคะ ฟิลเลอร์ขมับเป็นอะไรที่แบบว่าสวยมากนะคะ เออ แต่ถามว่าหมอแบบห้ามเด็ดขาดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะไม่คุณเสริมซิลิโคนขมับก็ไม่ได้ห้ามขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าแค่หมอยังไม่เคยเจอคนทำมาแล้วสวยแล้วเป๊ะแค่นั้นเองค่ะนะ ส่วนมากก็ต้องแก้นะคะ แล้วก็หาที่แก้ยากด้วย ถ้าหมอที่ทำให้ยังอยู่ก็น่าจะแก้ให้ได้ไม่ยากนะคะ เออ สุดท้ายแก้เสร็จก็ต้อง